ลง
จ้า หนึ่ง กำลังออกมาให้ทางนี้
ได้อย่างนี้เนาะ
นี่ดิตัวนี้เด้
มีคนทักซื้ออยู่ได้
เอาเลย เต็มตะกร้าคือเก่าเนาะท่าเนาะ
ล้น ไม่ได้เรียกว่าเต็มเลยเนี่ยล้น
ล้นเลยเลยเตี้ย ตะกร้าใบบางใหญ่เลยเตี้ย โอ้ ไป แดงใหญ่แดงน้อยเนาะจ้ะเนาะ รุ่นนี้แบบทุบแน่บ่ทุบแน่แล้วจ้ายามแกงเนาะจ้ะเนาะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุขคนจ้าใน FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้อง ถึงเวลามาหักแหนงหน่อไม้คือเก่าเด้อจ้ะจนยาวมันเนาะ10 กว่ามืออีกแล้วพุ่น แต่ก็มีแต่แหนงงามๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ทางบ่าวต้อมพอ
ไม่มีเวลามัวแต่คลิปเห็ด
<laughs> นี่จ้ะ บ่าวต้อม
สวัสดีครับ เข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลเช่นเคยพี่น้อง เห็ดตอนนี้เริ่มวายเริ่มหมดแล้วพี่น้องตอนนี้ขอ ปิดรับออเดอร์ก่อน ผู้ที่สั่งจรมาก็ ข้ามยกยอดไปปีหน้าเลยเนาะตะลุง
จ้า
แล้วเราค่อยเจอกันปีใหม่ ปีหน้าเลยอีกที มัวแต่ นั่นคลิป เห็ดไม่ได้ทำมาทำคลิปหน่อไม้ แล้วทีนี้ ที่เห็นบ่าวต้อมลงคลิปเห็ด ในเพจบ่าวต้อมเก็บคลิปเก่าๆ ตัดต่อลง บางทีบ่าวต้อมไม่ได้ลงเพจนะลงแต่ YouTube เราสาวลง
จ้า
ก็เลยต้องเก็บไล่เก็บลงเนาะ
จ้า
แต่วันนี้เรามาทำคลิปหน่อไม้กัน นี่ถูกพระ นานๆนะพี่น้องนานๆจะได้มาเจอบ่าวต้อม ส่วนมากบ่าวต้อมจะทำงานแต่ไม่ค่อยได้ มาทำคลิป กับสาวลุง บางทีก็ขุดเห็ดบ่าวต้อมยังไม่มีเวลาขุดเลยพี่น้องยังให้สาวลุงไปหาขุดหาถ่ายเองเลย
กับสาวพุ้ยเนาะ
กับสาวปุ้ย
แล้วก็กับน้องคิว
กับ EQ เป็นตากล้องให้บ่าวต้อมเก่งขนาดเลย
<laughs>
หาคนสนับสนุนน้อง EQ อยู่เด้อ หาคนสนับสนุนน้อง EQ อยู่
เจ้าทางใดก่อน
นี่หักนี่คุณนี่เลย
เอาไป เอาเลย
เราไม่ค่อยนั่นสลงมาสลงเห็นไหมเนี่ย
เอาเลยเห็น
ยาวๆใหญ่
หักมาก่อนก็ได้
ยาวแล้วพี่น้องมันต้องไม่ค่อยมีเวลา
10 กว่ามื้อ
10 กว่าวัน
เหมือนเดิมนะท่านเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวชุดนี้พวกนี้ตอพวกเนี้ย เราจะตัดแต่งลงหมดเลย เนี่ยอย่างตออย่างเงี้ย ตัดแต่งให้เพิ่นคล้ายๆว่าทำเสาหน่อไม้เนาะสลุง
จ้า
ให้เพิ่นใหญ่ หน่อแบบนี้ไม่สมบูรณ์แบบนี้ตัดออกได้เลยพี่น้อง ไม่ต้องเอาไว้
ลุงเพิ่นบอกเก็บถั่วไปนำ <laughs> แต่ถั่วเพิ่นก็ฟักยาวๆเนาะท่านเนาะเพิ่นก็ให้กินตลอดเนาะ
เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูทัวร์
ตัวล่างนะ ให้มันดอกอันนอนสวยๆหน่อย
แหน่ง
แดงสวยๆข้างล่างเห็นไหม
นี่
แม่น
ถอดลงแล้ว
จ้า
ให้เพิ่นแตกใหม่ ยาวหมดแล้ว
จ้า เขาเด็กตัวแดงเขาเด็ก
นี่เหรอ
นั่นแหละ
ไม่แดงเดียวเลย อันนี้เอาไหม ไม่สมบูรณ์เหรอเนาะ
จะเป็นแหนงด้วยสัน
เอาไหม
มาเลย
มา ไปต่อฝั่งนู้นสรุป นี่ อวบ อวบขนาดนั้นสรุป
จ้า
หน่อนี้สรุป อันนี้เราก็ ใช้น้ำไม่ได้แล้วสรุปเนาะ เราใช้พาสับไม่ได้เนาะ
จำบ่ได้ราคานี่
เอาเดี๋ยว มันจะนั่นซะอีกเนาะไอ้พวกนี้ หน่อกำลังใหญ่
แหนงแหนงแหนง
แหนงแหนง เอาไว้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเบิ่งแหนง กำลังออกเลยทางนี้
ได้อย่างนี้เนาะ
นี่ดิตัวนี้เด้
มีคนทักซื้ออยู่ได้
ทักซื้อแต่ก็จักสิส่งได้ไดเนาะพี่เนาะ
มันบ่หลายนะ
บ่หลายปานใดจ้ะพอจะได้กินเนาะพอได้แจกพี่แจกน้องเนาะเฒ่า
อีกอย่างเราก็ไม่ได้ไปตัดที่ เขาพนมแล้วเนาะ
แม่น เอาเลยเฒ่าเก็บเลย
เอาไหมนี่
เอาเลย จักแหนงแซ่บแบบบ่ต้องทุบเลยตัวนั้น
บอกยาก
ปอกยากคนปอกง่ายเนาะ
นี่นี่ปอกโอ้ยปอกง่ายกว่าอีก ตรงนี้
เอาเลย เดี๋ยวไปเอาตัวใกล้กับมันนี่ ตัดเอาหมดเลยค่ะ เอาไว้กับยาวได้เป็น10กว่ามือพอจะมาเอา
สวยนู่นอีกสองแหนง
โอ้ย ต้นเดียวก็เต็มตะกร้าแล้วนะ
กอเดียวกอเดียว
เออกอเดียวเอาเลย ยาวหมดเนาะเนาะ
ยาวหมดเลย
ไป ถั่วฝักยาวของป้าเพิ่นกับลุงเพิ่นปลูกจ้ะพี่น้องงามคักขนาดละพุ่น นี่จ้ะ เพิ่นบอกเก็บเอาเด้อ กลับแล้วเก็บไปด้วยนะว่างั้นนะถั่วฝักยาว เพิ่นอยู่สองเท่าจ้ะพี่น้อง กอที่สองจ้ะพี่น้อง กอละต้นละเท่า
ต้น อ๋อจะมาต้นอยู่
<laughs> เอาเลย โศกหลีขนาดเนาะ
หน่อสวย
อันนี้ตัวอันนี้ นั่นดิ
นี่เหรอ
บ่แม่นทัดมันนี่
นี่เหรอ
นั่นแหละแหนงตัวนั้นแหละ
ไม่รู้ตัวไหนเลยนี่นี่เห็นไหมนี่
เห็นเอาเลย
ไม่รู้ตัวไหนเลย
<laughs> เอาเลย
เต็มตะกร้าเหมือนเดิม
เอา อันนี้รุ่นนี้ไม่ต้องทุบเลยรุ่นนี้ นี่ดิ ตัวนี้ดิเอาตัวไหน
ไหนหมด
เอา
นี่บนมีอีก
เพิ่นสะออนความงามแน่เนาะกรอบเลยเนาะ
แหนงใหญ่ แตก
เต็มตะกร้าคือเก่าเนาะท่าเนาะ
ล้น ไม่ได้เรียกว่าเต็มเลยเนี่ยล้น
ล้นเลยเลยเต้ ตะกร้าใบบางใหญ่เลยเต้
แหนงนี้แหนงสุดท้ายแล้ว ไม่ได้แหนงหน่อน้อยมัน ไม่สมบูรณ์
โอ้ยเป็นเหน่งอย่างแล้วเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวเอาได้ไหม
หน่อสุดท้าย
ตัดทิ่มบ่
กัดทิม แบบนี้เราก็กรีดทิ้งเลยนะเนี่ยพี่น้อง
ไปปอกกันเนาะแถวเนาะบัดนี้
จ้า
โอ้ หลายเติบเนาะเนาะ หลายครั้งเนาะเนาะ
นี่อวบ
จนบ่ใส่เฮาถาดแม่นบ่ถ้าใส่ก็ติดสองถาดเนาะ
ของถาดเก็บถาดไว้ใส่ ที่ปอกเสร็จดีกว่า
สะอดแหนงหน่อไม้ งามครับ เพียงสิเฮ็ดปวกเนาะพี่น้องคือสิแซ่บจ้ะ
แกงเสร็จหม้อ
สะออนสะออน เฮ็ดก็สิได้ออกหน่อยเนาะเฮ้ยเนาะปีนี้เนาะ
ออกหน่อยปิดรับออเดอร์แล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่ครับผมปีหน้า
ปีนี้ออกบ่หลายจ้ะพี่น้องเฮ็ดก็ได้ ออกก็ยิบก็หยอดอยู่ เด็กก็พอได้ให้พี่น้อง ชิมเนาะบ่ต้อม
เหมือนตัวไอพี่น้องอยากเลย
<laughs> แต่ก็ ออเดอร์สั่งมาหลายหลายเนาะพอเฮ็ดบ่ออกมันบ่เท่า
จ้ะ ปีหน้าเจอกันใหม่
บ่พอกันเฮ็ดก็ได้ แต่ละปีพอออกหน่อย ปีนี้เฮ็ดเต็กนะออกถามว่าออกสองเทื่อโอ๊ยก็สั่งกับบ่สองเทื่อ ออกอัน ที่ละหน่อยเนาะ ออกบ่หลายคือปีก่อนมาง่ายๆนะปีก่อนหันตา
คิดว่าหน่อย
ถามว่าออกหลายออกหลายอยู่ แต่ปีนี้พี่น้องเพิ่นสั่งมาหลายหลายว่าซั่นนะ ขอบคุณทุก ทุกออเดอร์เด้อแต่ที่สั่งมาเนาะบ่ต้อง
จ้า
แต่กาบ่ พอเพิ่น เฮ็ดออกน้อยซะเหลือเกิน แต่เฮ็ดโคนขาวยังบ่ทันออกเด้อจ้ะพี่น้องหรือเฮ็ดโคนหลวงอะเนาะบ่ต้อง เฮ็ดโคนหลวงยังไม่ออกนะจ๊ะ
เป็นคนลองออกอ่ะ ถ้าพี่น้องสนใจก็อาจจะ ทักไปหาพี่หาน้องเนาะถ้าออกเนาะบ่ต้อง แต่ถ้าบ่ออกก็คือจบจ้ะพี่น้องปีนี้ออกน้อยหน่อยเห็ดนะ ออกบ่หลายคือปีก่อน แหนงก็อ้วบอ้วบแหนงหน่อไม้ก็ได้ โอ้ยหักซ้ำ อ้าว หักซ้ำ เด็บบ่มีค่ะ ทนได้อะ รุ่นนี้พอดีทุบแกงเลยเนาะ ใส่ผักกระแยงหอมๆนะ แซ่บแน่ๆรุ่น เอาบ่เจ้ากูอีห่านขโมยจากวาง อันนี้ฉันเอามา ใบตองหลัง ไม่ค่อยยุ่งนะ
น้องไม่ได้พ่วงไม่เท่ากัน ไม่ทำไม ทำอีกที มันไม่เป็นแบบนะ
จ้าพี่น้องแล้วเด้อจ้า แหนงหน่อไม้งามๆจ้าพี่น้องจ้าได้หนึ่งถาด อันนี้ก็แหนงใหญ่เด้อจ้า แหนงใหญ่แหนงน้อยเนาะจ้าเนาะ รุ่นนี้แบบทุบแน่บ่ทุบแน่เด้อจ้ายามแกงเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้ป้าต้อมป้าสาวลุงด้วยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า